ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายกว่าๆนะคะ วันนี้ไทยวัสดุมาลงเหล็กแล้ว ด้านหลังนู่นเหล็กเส้นทั้งหมด 72 เส้นนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาอีก 64 เส้นค่ะ วันนี้ลงก่อนแค่ครึ่งหนึ่ง เราได้สั่งปูน 20 คิวรอนะคะ เพื่อมาเทชานหน้าบ้านโรงรถ แล้วก็ทำเทคานคอดินค่ะ ตอนนี้รถปูนมาถึงแล้วด้านหลัง รถปูนคันใหญ่มากเลยนะคะ จะต้องไปจับสายไฟไม่ให้รถปูนไปเกี่ยว ตอนนี้รถปูนมาทั้งหมด 2 คันนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็จะเทพื้นแล้ว ไปดูกันค่ะ นี่คือรถปูนคันที่ 1 นะคะ แล้วก็รถปูนคันที่ 2 อยู่ทางนู้น รถปูนนะคะกะเวลามาถึงที่หน้างานประมาณ 9 โมงเช้าพอดีค่ะ เพราะว่าที่โรงงานนะคะ เปิดตอน 8 โมง โหลดปูนตอน 8 โมงครึ่ง ขับมาถึงก็ 9 โมงพอดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มเทพื้นโรงรถหน้าบ้านหลังที่ 1 นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะ เราได้ทำการฝังถังบำบัดน้ำเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นท่อน้ำเสียกับท่อน้ำดีเข้าบ้านค่ะ ตอนนี้นะคะเราเทลงรถเสร็จแล้วหลังที่ 1 กำลังขยับไปเทลงรถหลังที่ 2 นะคะ